You're the one that I want, eh, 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 the one that I need, eh, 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 don't wanna be free, eh, eh, eh. You're the one that I want, eh, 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 the one that I need, eh, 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 don't wanna be free, eh, eh, eh. Ay.
ห้าอัลบั้มห้าใบเสร็จเนาะ อัลบั้มละ สองหมื่นสองพัน วอน โดยภาษีไปอีก ห้าร้อยหกสิบหก บาทค่ะ รวมทั้งหมดนั้นไม่รู้ว่ะ อย่าไปรวมเลย อันนี้เป็น การ์ดใสการสั่งกับซินนารานะคะ ซึ่งห้าบั้มเหมือนกันทุกอัน ใครอยากได้บ้างเนี่ย แจกแจกแจก ก็คือสั่งกับเจ้าไหน เขาก็จะแบบมีอะไรพิเศษพิเศษแบบนี้ให้ อันนี้เวอร์หนึ่งเวอร์ชันที่หนึ่ง for good เวอร์ชันที่สอง to be free ไหนไหนเวอร์ชันที่สามอันนี้อันนี้สีน้ำเงิน this moment นะคะเวอร์ชันที่สี่ afterglow แล้วก็เวอร์ชันที่ห้า new romancer อัลบั้มนี้ชื่อ romanticize นะครับ มีห้าเวอร์ชันอ่ะ เรามาเริ่มกันที่เวอร์ชันที่หนึ่ง for good นะฮะ สีแบบน้ำตาลเนาะ อะไรเนี่ย เป็นกล่อง บางๆ What? ฉันเข้าใจแล้ว โอ๊ยตายละ แค่นี้จริง อันนี้ ติ๊ก โอเค ผ่านไป อันนี้ก็เป็นซีดี โดยปกติแล้วเนี่ย ซีดีสมัยก่อนอะก็จะสุ่มด้วยนะ ว่าแบบตรงเนี้ย ตรงเนี้ยจะเป็นใคร อัลบั้มก่อนๆ อันนี้ไม่มีละ อันนี้ก็เป็นเป็นธีมไปเป็นธีม ก็ไม่ต้องตื่นเต้นว่าจะได้ซีดีของใครอันนี้คือ เนื้อเพลงก็ไม่มีอะไร อันนี้เป็นโปสการ์ดนะจ๊ะ ไม่แน่ใจว่าเหมือนกัน อ๋อ ก็คือ เล่มที่หนึ่งเอ้ย เวอร์ชั่นที่หนึ่งก็จะเป็นสไตล์แบบ retro retro หนังๆ คือมีรูปเด็กๆเนี่ยหนึ่งรูป นอกนั้นก็เป็นแบบ อ่ะ ถ่ายอะไรมาก็ไม่รู้ อ่ะ มาดูอัลบั้มน้องเจค่ะ น้องเจของพี่ กรี๊ดหนึ่งทีจบ นี่ไง อ่า น้องเจกับพี่ร่อน สรุปว่าเวอร์ชันหนึ่งได้น้องเจกับพี่ร่อนนะคะ แน่ อ่ะ มาเปิดคร่าวๆ มีที่คั่นหนังสือ To be free.
อันนี้ก็คือ ซี ดี ไม่เปิดเนาะสีม่วงแหละ อันนี้เป็น lyrics เหมือนกัน แล้วก็โปสการ์ด อันนี้แอบแนวอะไรเนี่ย American boy อะไรอย่างเงี้ย เกงยีนขาดขาดๆนะฮะ ก็ก็คงเหมือนกันตรงที่มีโปสเตอร์รวม โปสเตอร์รวมหนึ่งอัน ที่เหลือก็เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์อะประมาณนี้ค่ะ ให้มาทำไมเนี่ย อ่ามาลุ้นต่อได้ใครคะ ได้ใครคะตื่นตื่นตื่นจบน้องหล่อมากที่สุด เราข้ามไปดูการ์ดดีกว่า พี่ร่อนรักเรามากเลย เพราะเราเวลาเราซื้อทีไรเราจะได้พี่ร่อนเป็นหลักตะแลนเนาะแนวอเมริกันเรโทรต่อไปเวอร์สามค่ะ อยู่ไหนเอ่ย อันนี้เป็น this moment ก็อันนี้ใครคะมินยอนจ้ะหล่อจ้ะ จบจ้ะ ซี ดี และ postcard ไม่ดูข้างในแล้วกันนะขี้เกียจแกะ อันนี้ก็เป็นรวมนะคะ สไตล์เขา อันนี้ lyrics photobook แนวไหนนะ จะเรียกว่าแนวไหนดีนะ เอ้ย เก็บไปก่อน พี่ร่อนหล่อมากค่ะ ได้ใครคะ ได้ใครคะ น้องเจ น้องเจและมินเจ มันต้องเป็นการ์ดที่มีค่ามากๆแน่เลยอะค่ะ มีคนแย่งชิงแน่นอน อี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 สีนะคะ อันนี้ออกสีอะไรเอ่ย น้องเจมาแล้วนะคะ ซี ดี ผ่านไป ครับ อันนี้รวมๆ อันนี้ดู elegance ขึ้นมานิดนึง lyrics นะฮะ แล้วก็ photobook รูรามาเห่าบล็อกบล็อกใครเอ่ย เฮ้ย ฉันได้น้องเจเยอะมาก อ่ามีแบ็คโฮโผล่มาแล้ว สวยจริงๆอ่ะ มินยอนนะ สวยจริงๆอื้อหือสองแฝดแห่งปูซานหรูหราโดยเฉพาะนี่พี่ร่อนหล่อมากเลย ดูรวยสุดๆ สวยงามค่ะ ผ่านไป เวอร์สี่นะคะ ต่อไปเป็นเวอร์ห้าเวอร์อารอนนะคะ คือฉันให้พี่ร่อนเบอร์หนึ่งว่ะ ดูดิ เหล่อมาก พี่ร่อนคือหล่อมากจริงๆ ซีดีผ่านไป โอ้ อันนี้คือถ้าบอกว่าหรูแล้ว อันนี้หรูสุด หรูมากๆ เป็นชุดแบบสูท อันนี้ก็ lyrics ผ่านไป มาลุ้นต่อฉันจะได้น้ำเจอีกไหมคะ นั่น อ้าแมคโครกับพี่ล่อนเหรอ <laughs> มาเจอกันทุกบ้าง เอ้ยอันนี้เหมือนซ้ำเลย ดีงาม เล่มนี้คือดี เล่มนี้สวยอะ สวยแบบมีคลาสอะ เออ สวยแบบโคตรรวยอะแต่ละคน อ่ะ อันนี้ดีมาก โอเค จบแล้วห้าบั้ม มาสรุปว่าเราได้การ์ดของใครบ้างดีกว่า อันเนี้ยสำคัญสุดละ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ มาลุ้นกัน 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 มาค่ะ มาดูกันว่าเราได้โปสเตอร์ของใครบ้าง เปิดแล้วนะ เปิดแล้วนะ ตึง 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 มีความเอฟเฟกต์ อันนี้เป็นโปสเตอร์รวมนะจ๊ะ ชอบรูปนี้มากเลยอะ เพราะทุกคนมองไปที่พี่ร่อน พี่ร่อนแบบ พี่ช่างเป็นที่รักของน้องๆอะ บอกเลย ทุกคนรักพี่เนาะ อ่ะ อันนี้รวมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูรูปอื่นต่อ ปึ๊บ ตามมาด้วยน้องเจค่ะ ตรัน ไปแบบเร็วๆนะ หนึ่ง สอง สาม ใครเอ่ย อึด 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 พี่ร่อน มีความแบบว่าคิ้วบาก คนต่อไปนะคะ คนต่อไป ได้มาห้าโปสเตอร์ ห้าใบ มินยอนจ้ะ มันก็รอตลอดอยู่แล้วล่ะ คนเนี้ย และสุดท้ายก็คือ แบ็คโฮ เท่ที่สุด เท่ที่สุด ก็เป็นรวมหนึ่งใบ แล้วก็เดี่ยวสี่ใบ นะจ๊ะ โอเค ก็จบแล้วนะจ๊ะ กับการ unbox อัลบั้ม Romanticize เป็น full อัลบั้มของ Nu'est ที่ comeback เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนนั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ที่เราอัดเนี่ย บอกเลยเราว่ามาเรามาอัดซ่อม พอรอบแรกคือ รอบแรกคือถ่ายเบลอร์ <laughs> มาอัดซ่อมวันนี้ก็อยากจะบอกว่า วันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน Nu'est ได้สองถ้วยแล้วกับอัลบั้มนี้ เฮ้ ดีใจด้วยเด็กๆ โอเคแล้วเจอกันอัลบั้มต่อไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย